คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายจะไปถ่ายที่พักแต่ว่าเจอเฮียฮอนก็เลยจะแดกเฮียฮอนซะหน่อยดูเฮียฮอนมาด้วยครับนี่ครอบครัวนี้66ชักเก็บ45 46ม้าทั้งนั้นไปครับบล็อกลิงเราเหมือนเดิมเดี๋ยวแดก wave125หน่อย เฮียฮอนต้องโดนกูละ ลูกปืนแตกเหรอ เฮ้ยนี่แหละไอ้เหี้ยไอ้ตัวห้าวเนี่ยมันจะเป็นอย่างงี้ โดนลิงกูแดกอ่ะ โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายจะไปถ่ายที่พักแต่ว่าเจอเฮียฮอนก็เลยจะแดกเฮียฮอนซะหน่อย เพราะว่าตอนเย็นไม่อยากกินข้าวก็อยากกินคนแทนดูเฮียฮอนมาด้วยครับนี่ครอบครัวนี้66ชักเก็บ45 46ม้าทั้งนั้น ผมบอกแค่นั้นแหละดึงติดป่ะนะพี่ เอาใหม่ เฮ้ยเด้หนึ่งพี่หนึ่ง ถอยให้หมดลูกพี่ถอยให้หมดนี่โชว์ด้วย ของแท้ไปครับบล็อกลิงเราเหมือนเดิมเดี๋ยวแดก wave125หน่อยเอาไม่ใส่หมวกครับพี่ ลืมใส่หมวกโอเคเดี๋ยวไปใส่หมวกก่อน ไปครับผมพร้อมเดี๋ยวไปรอข้างหน้านะครับพี่ อะไรอะ แต่งรถอีกแล้วเหรอ
เพิ่มน้ำมันหน่อย
เสร็จยัง
ยังขี่ไม่ได้เลย
น้ำมันมันบางเหรอท้ายมันแหบไปดิโมแก้มลิง
ใช่แล้วมันไม่มีต้องไปทำ
เดี๋ยวไปลองหน้าพี่ นี่เป็นไง นี่ อันนี้ครอบครัวพี่ต้นนะ ไปพี่ พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวไปทยอยเข้าไปร้านข้าวดีกว่า
ร้านข้าวไกลไหม
ไม่ไกลนะเดี๋ยวครับลุงเองแล้วทยอยไปเพราะไปทีเดียวก็ทำไม่ได้หรอก
โอเคครับ พอดีพวกอยู่ที่ระยองขอขี่ด้วยเขามาขี่ออกทริปเล่นด้วยฮะ พี่โย รอร้านข้าวแกงครับพี่มันจะเยอะไปครับ
มันได้ทยอยทำกัน
ใช่ใช่ ไปเราไปก่อนครับ กินข้าวก่อนกินข้าว มาเฮียฮอน ไปร้านข้าว ถอยก่อน ไม่ติดแล้ว ต้องถอยทุกครั้ง รถมันแน่นจัดอะ ทำไมมันแน่นจังวะ เฮียฮอนจะขี่รถที่ลำบากจริง ป่ะ เฮียฮอนต้องโดนกูละ ร้านไหนเนี่ย กินข้าวเราต้องไปรอร้านข้าว ร้านข้าว เราต้องไปกินข้าวหาร้านข้าวกินกันก่อน หาร้านข้าวกินกัน ไอ้เหี้ยโอ๊ตอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว โอ้โหเหี้ยนี่นั่งแดกกูเลยลูกใหญ่เกิน ไม่ไหว เฮียฮอนมาวะเฮียฮอนมาวะ โอ้ย โอ้โห เกิน ตาโน่ไม่เจอ โอ้เสียเลย เสียเลยกูแม่งงงเลยสัตว์ แม่งไม่ไหวว่ะเลงเล็กกู ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวต้องไปหาร้านข้าวกินกันอีกนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะอิ่มกันแล้วแหละแดกกูขนาดนี้ เห็นว่าเอาบล็อกเล็กมาก็ เฮ้ยเฮ้ยโอ้สะกิดติดเลยอ่ะ สะกิดติดเลยอ่ะ โอ้โหเหี้ยหิน รถเร็วหลับเย้ แม่งหลับสักทีอ่ะ เป็นไรเนี่ย ก็เดี๋ยวทีมงานแปดริ้วเขากำลังซ่อมรถอยู่ครับแบบว่า คันที่มีปัญหาก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่แล้วเดี๋ยวออกตามมาเดี๋ยวเราก็ไปรออยู่ร้านข้าวก่อนแล้วกันนะแต่ว่าพี่ยูตอนนี้คลิปที่แล้วเขาเอาบล็อกใหญ่มาขี่เป็นหัว125ลูกใหญ่แต่ตอนนี้เขาบล็อกเล็กออกมาขี่แล้วก็เดี๋ยวรอชม ว่าจะเป็นยังไง เป็นไรวะเนี่ย ลูกปืนแตกเหรอ เฮ้ย
ไม่ถอยเอารถพี่อ่ะ ถอยเอาคันเหลืองผมอ่ะ
กูมีแมกกาซีนนะ มีลูกปืนเหรอ <laughs> ไม่หา เดี๋ยวกูยิงแม่งทิ้งเลย
เรียบร้อยใช่ไหม ไปถอดรถพี่ก็ได้
ลูกปืนแตกนั่นไงนั่นไง นี่แหละไอ้เหี้ยไอ้ตัวห้าวเนี่ยมันจะเป็นอย่างงี้
รถมันแรงอ่ะ
โดนลิงกูแดกอ่ะ ไม่ต้องกินแล้วมั้งข้าวอ่ะแดกกูไปขนาดนี้ น่าจะอิ่มแล้ว โอเคครับยกเดี๋ยวซ่อมรถก่อน
ไปร้านข้าวก่อนเปล่าไปทำร้าน
ยันไม่ได้เลยยันไม่ได้ ไอ้นั่นมันกุกกักกุกกัก เดี๋ยวมันเบรก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านข้าวครับผมไปแล้วครับผม มาเลยครับโอ้ ไม่ไหวไหวอ่ะกูเอาช่างวิทย์ก็ได้วะแม่ง กูเจอใครกูก็เจอแต่ลูก66เหี้ยมาช่างวิทย์มา ช่างวิทย์มา เฮ้ย โอ้ ช่างวิทย์ทำเหี้ยเกิน เฮ้ย แม่งละแกเลยลูกเล็ก เดี๋ยวก่อนออกแก้หน่อย แก้หน่อยวะ โอ้ย ไม่ไหวกับเฮียฮอนไหวเฮียมึงดูเฮียฮอนหนัก100น่าจะ120 103ได้อะ กูโดนอะ กูใจมันสู้ใจกูสู้อะ โอ้ คือต่อให้บิดยาวก็สู้ไม่ได้ก็จะฉีกออกนะครับมันก็ต้องยกคันเร่งนะครับ ถ้ารู้ตัวเองรู้ตัวว่ารถตัวเองไม่ไหวก็ไม่ต้องไปหวดแบบยาวกว่าเขานะแค่ชิมลางก็พอแล้วนะรถถ้ามันเดินจากกันก็ไม่ต้องตามเลยเสียเวลาเชื่อผมดินะ รถมันวิ่งเกียร์เดินกี่เนี่ยเดินกลางเกียร์4เนี่ย ก็พอแล้วผมจะบอกให้ไม่จำเป็นต้องไปแบบวิ่งให้มันจนแหกจนอะไรหรอกนะ โอ้ยังไงก็โดนงานนั่นแหละเจอร้านข้าวดีกว่าพูดแล้วเซ็งเอากับคนใดไหม พร้อมเสมอ อ้าวไอ้เหี้ยธง หนึ่ง สองสาม <laughs> ไหวนะกูโดนกูละโดนกูละรอบเนี้ยโดนกูละโดนกูละโดนกูละ อะไรอ่ะ อ๋อแดกข้าวดีกว่าไปละ โดนเอาเฮียฮอนนะ ไปเลยโอ้ เฮ้ยฮอน โอ้ยฮอน โอ้โคตรโหดเลยว่ะ โอ้ทิ้งเฮียฮอนไม่ได้เสียเลยนะ66ก็เก็บเหมือนกันน่ะ บอกเลยนะเฮียฮอนหนัก130อ่ะ โคตรเกิด กูยอมแล้วยอมแล้วให้หาข้าวแดกอะไรเหี้ยอะไรทงอีกสักหน่อยปะล่ะมันยังติดค้างอารมณ์อยู่ โอ้พอเลยพอเลยพอเลยไปละไปละคนดูไป
ที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่เรามาว่าเขาจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าพี่ออกตัวและสาวสาวกีการพี่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวิ่งวัดแต่เราพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบททีถ้าได้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องตายอีกฮาร์ดอ๋อ พี่ออกเป็นเคยเป็น